ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบเก้า แคนาเดียนโซล่า จังหวัดชลบุรี ในตอนนั้น เฉินเพิ่งบินมาจากจีน เพื่อมาทำงานที่แคนาเดียนโซล่า จังหวัดชลบุรี ด้วยความเป็นคนจีนในหมู่คนไทย ถึงแม้ทุกคนจะใจดีด้วย ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจวัฒนธรรมของไทยเท่าไหร่ แต่ก็จะมีอยู่คนหนึ่ง
คุณเฉินมีอะไรให้ช่วยก็บอกได้นะคะ
ฝน ล่ามภาษาจีน เด็กนักเรียนนอกจบใหม่ไฟแรง ในช่วงที่เฉินต้องปรับตัว ก็มีฝนเป็นเจ้าบ้านที่ดี คอยช่วยเหลือในหลายๆเรื่อง เป็นโอกาสให้เราได้เริ่มคุยกัน ทำความรู้จักกัน ตอนที่เฉินไม่สบาย ก็ได้ฝนที่เป็นคนพาไปโรงพยาบาล ขอบคุณนะ
ไม่เป็นไรจ้ะ
และเหตุการณ์นี้ นั้นอาจเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เราได้ใกล้กันมากขึ้น เราสนิทกันมากขึ้น ฝนพาเฉินไปลองอาหารไทย พาไปเที่ยวดูมุมสวยๆในเมืองไทย
เฉินน่ารักดีแฮะ มีอารมณ์ขัน เป็นคนตรงๆ ง่ายๆ ไม่ต้องให้คิดตามเยอะ
ยิ่งได้รู้จักฝน น่ารัก อ่อนโยน รักสัตว์ ใจดีมากเลยนะ
อยู่ด้วยแล้วสบายใจดีจัง
อยู่ด้วยแล้วสบายใจดีจัง ความรู้สึกของเราทั้งคู่ ค่อยๆเติบโตขึ้นทีละนิด เกิดเป็นความรัก จากคนรู้จักก็กลายเป็นคนรู้ใจ แต่ความรักของเราก็ไม่ได้เรียบง่ายเสมอ ความแตกต่างทางภาษาและวัฒนธรรม ทำให้เราไม่เข้าใจกัน ถึงอย่างนั้นเราก็เลือกจะรับฟังความคิดของกันและกัน พยายามปรับความเข้าใจกัน ทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้น ความรักของเราก้าวข้ามปัญหาและความแตกต่าง จนมีวันนี้ วันที่เราจับมือก้าวไปด้วยกันต่อจากนี้ และตลอดไป